แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม ดินถล่ม สึนามิ เป็นพิบัติภัยธรรมชาติที่เกิดบ่อยครั้งและหลายครั้ง สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมากมาย เช่น แผ่นดินไหวที่เกิดในประเทศปากีสถานในปีคริสตศักราช 2005 มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 86,000 คน บ้านเรือนเสียหายมากมาย การเกิดสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม คริสตศักราช 2004 ที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 200,000 คน ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เดียวกันนี้มากกว่า 5,000 คน การเข้าสู่สงครามอ่าวเปอร์เซียของสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช 1990 ถึง 1991 เป็นเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมปิโตรเลียม การยึดครองประเทศมาเลเซียและพม่าของอังกฤษในช่วงของการล่าอาณานิคมก็เพราะประเทศทั้งสองมีทรัพยากรแร่มากมาย น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑลในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 2010 มีวิทยาศึกษาวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของโลก โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือ การนำมาใช้ประโยชน์ เช่น แร่เหล็ก ทองแดง ปิโตรเลียม หินอ่อน หินปูน ดิน น้ำ เป็นต้น แหล่งแร่ต่างๆเหล่านี้จะปรากฏเฉพาะบริเวณและมีความสัมพันธ์กับหินต่างชนิดกัน พื้นผิวโลกปกคลุมด้วยหิน3ชนิดได้แก่ หินอัคนี หินตะกอน หินแปร จากการที่แร่เป็นสารประกอบของหิน ซึ่งหินทุกชนิดจะประกอบด้วยแร่ตั้งแต่1ชนิดหรือมากกว่า ดังนั้นนักธรณีวิทยาจึงจำเป็นต้องศึกษาเรื่องแร่ควบคู่ไปด้วย เรื่องหินและแร่จึงเป็นของคู่กันที่แยกออกจากกันไม่ได้
เพราะจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกทำให้โลกเราเกิดหินหลากหลายประเภท และหินเหล่านี้จะบอกอะไรแก่เราบ้าง หลายๆคนคงเคยเห็นหินกันจนชิน และก็คงไม่นึกสงสัยอะไรกันใช่ไหมล่ะครับ ว่ามายังไง เกิดได้ยังไง เฮ้ อย่างนั้นจะรู้ไปทำไมกันล่ะ ก็เพราะหินในปัจจุบันสามารถบอกได้ว่าในอดีตพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นอย่างไรมาก่อนและทำให้เราคาดเดาได้ว่าในอนาคตน่าจะเป็นอย่างไรต่อนั่นไงสำคัญพอที่ควรจะรู้ไหมล่ะครับ เริ่มต้นเรามาดูภาพสนุกๆของการเกิดหินบนโลกของเราก่อนกันดีกว่านะครับ ต้นกำเนิดของหินนี่นะครับเริ่มแรกเลยมาจากหินหนืดในชั้นแมนเทิลที่เราเรียกว่าแมกมาซึ่งมีความร้อนสูงมากและเขาพยายามดันตัวเองออกมาตามรอยแยกต่างๆของเปลือกโลก หลายคนคงเห็นภาพภูเขาไฟระเบิดจากภาพข่าวหรือภาพยนตร์กันใช่ไหมล่ะครับ นั่นแหละครับคือการดันตัวของหินหนืดเมื่อพวยพุ่งออกมาเราเรียกว่าลาวาและเมื่อเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วก็จะกลายเป็นหินอัคนีในที่สุด ซึ่งลักษณะการเกิดแบบนี้เราเรียกว่าหินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับซึ่งในเมืองไทยมีหินลักษณะนี้อยู่ทั่วไป ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือหินอัคนีแทรกซ้อนซึ่งเกิดจากการเย็นตัวลงอย่างช้าๆของหินหนืดใต้เปลือกโลกเช่นหินแกรนิตหินไดโอไรต์และหินแกรบโบรครับ ตามธรรมดาโลกเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับหินอัคนีก็ยังไม่เว้นเลยนะครับเพราะเมื่อหินอัคนีถือกำเนิดขึ้นบางส่วนก็ถูกกระบวนการผุพังทำลายและพากันไปถมในที่ต่ำกว่าจนกลายเป็นหินชั้นหรือหินตะกอนครับ ใครไหนสามารถทำลายหินอัคนีอันแข็งแกร่งได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่ามีตัวการ4ตัวคือลม ธารน้ำ ธารน้ำแข็ง และคลื่นในทะเล เคยได้ยินคำว่าน้ำหยดบนหินทุกวันหินมันยังกร่อนไหมล่ะครับนั่นแหละใช่เลย หินชนิดนี้แบ่งได้2ชนิดใหญ่ๆคือหินชั้นเนื้อผสมซึ่งเป็นหินจากตะกอนพวกกรวดทรายเศษหินเช่นหินทรายหินดินดานหินกรวดมน อีกชนิดคือหินชั้นเนื้อประสานซึ่งเกิดจากการตกผลึกทางเคมีหรือจากสิ่งมีชีวิตเช่นหินปูนหินเชิร์ตและเกลือหิน เจ้าหินชั้นก็ยังไม่อมตะนะครับเพราะหลังจากนั้นหินชั้นก็จะโดนพลังความร้อนและความดันจากใต้ผิวโลกทำปฏิกิริยาเคมีกับเนื้อหินทำให้โครงสร้างและสารประกอบภายในหินเปลี่ยนไปจากเดิมเราเรียกว่าหินแปรไงล่ะครับ หินแปรก็มี2แบบแบบที่1คือการแปรสภาพบริเวณไพศาลซึ่งเกิดเป็นบริเวณกว้างทำให้เกิดแร่ใหม่หรือผลึกใหม่แสดงเป็นริ้วขนานเช่นหินไนซ์ หินชีส และหินชนวนเป็นต้น อีกแบบหนึ่งคือการแปรสภาพสัมผัสอันว่าสัมผัสก็แน่นอนล่ะครับว่าเกิดจากการสัมผัสกับสารละลายที่มาพร้อมกับหินหนืดจนเกิดปฏิกิริยาทางเคมีกับหินซึ่งจะทำให้เราได้แร่ใหม่จะไม่แสดงริ้วขนานเช่นหินอ่อนหินควอไซต์เป็นต้นครับ
จากรูปแสดงให้เห็นถึงการเวียนวนตายเกิดของหินชนิดต่างๆเช่นหินภูเขาไฟซึ่งเย็นตัวบนพื้นผิวโลกจะถูกอิทธิพลจากแสงแดดฝนเป็นเวลานานๆก็จะเกิดการผุพังแตกหัก ต่อมาถูกน้ำลมพัดพาไปสะสมตัวในแอ่งเมื่อทับถมกันมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเกิดการเกาะตัวจนในที่สุดกลายเป็นหินตะกอน หากหินตะกอนมีการจมตัวลึกลงไปเรื่อยๆก็จะถูกแปรสภาพกลายเป็นหินแปรจนกระทั่งกลายเป็นแมกมาในที่สุดในทำนองเดียวกันหินอัคนีแทรกซ้อนหินแปรและหินตะกอน ซึ่งอยู่ในที่ลึกใต้ผิวโลกถ้าถูกกระบวนการยกตัวให้โผล่ขึ้นมาสู่ผิวดินก็จะเริ่มเกิดการผุพังแตกหักเช่นเดียวกับหินภูเขาไฟ แร่คือธาตุและสารประกอบอนินทรีย์ที่เป็นของแข็งเกิดตามธรรมชาติมีโครงสร้างภายในที่เป็นระเบียบมีสูตรทางเคมีและสมบัติอื่นที่แน่นอนหรือเปลี่ยนแปลงได้ในวงจำกัด แร่แต่ละชนิดจะมีรูปผลึกความแข็งความถ่วงจำเพาะ รอยแตก และผงสีเฉพาะตัวแร่ที่พบบนโลกมีมากกว่า 3,500 ชนิดแต่มีแร่ไม่กี่ชนิดที่เป็นแร่ประกอบหินที่พบในส่วนเปลือกโลก แร่แบ่งออกเป็น2กลุ่มได้แก่ 1. แร่ซิลิเกต 2. กลุ่มแร่ที่ไม่ใช่ซิลิเกต มากกว่า90%ของแร่ประกอบหินจะเป็นแร่ที่เรียกว่าแร่ซิลิเกต แร่ซิลิเกตคือกลุ่มแร่ที่ประกอบด้วยซิลิคอนและออกซิเจนเป็นหลักซึ่งธาตุทั้งสองนี้จับตัวกันเป็นหน่วยโครงสร้างรูปทรงสี่หน้า โครงสร้างนี้อาจเกิดเป็นอิสระเป็นกลุ่มเป็นลูกโซ่หรือเป็นแผ่นโดยทั่วไปมีธาตุโลหะอื่นร่วมอยู่ด้วย ตัวอย่างแร่ซิลิเกตเช่นแร่ควอตซ์ เฟลสปาร์ไมกาเป็นต้น กลุ่มแร่ประกอบหินที่ไม่ใช่แร่ซิลิเกตที่สำคัญคือกลุ่มคาร์บอเนตได้แก่แร่แคลไซต์ แร่โดโลไมต์ ซึ่งแร่ทั้งสองนี้เป็นแร่ประกอบหินของหินปูนและหินโดโลไมต์ตามลำดับ ส่วนกลุ่มแร่ตัวอื่นๆมักเป็นแหล่งแร่เช่นแร่ฮีมาไทต์ แร่แมกนีไทต์ แร่ฟลูออไรต์ แร่พลวง แร่ดีบุก แร่ยิปซัมเป็นต้น
เรามารู้จักแร่ที่มีค่าทางเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าสินแร่ และสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้ประโยชน์ได้ดังนี้ แร่โลหะ คือแร่ที่มีธาตุโลหะเป็นส่วนประกอบหลัก สามารถนำไปถลุงแยกเอาโลหะมาใช้ประโยชน์ เช่น การนำเอาสินแร่เหล็กมาถลุงจนได้เหล็กเพื่อนำมาตีดาบ หรืออุตสาหกรรมเหล็กกล้าทั้งหลาย นอกจากนี้ยังมีทองคำ ดีบุก สังกะสี เงิน ตะกั่วอีกด้วย ต่อมาแร่อโลหะ คือแร่ที่นำมาใช้ประโยชน์ได้โดยตรง เช่น การทำเหมืองยิปซัมซึ่งผลผลิตที่ได้ก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของฝาผนัง หรือหลังคาบ้านของเรานั่นเองนะครับ แร่ต่อมา โอ้โห ตาลุกวาวกันเชียว เพราะนี่คือแร่รัตนชาติ หรือแร่ที่มีความสวยงามมากเมื่อนำมาเจียระไน และส่วนใหญ่เรานำมาใช้เป็นเครื่องประดับ แร่พวกนี้จะมีสีสันสวยงาม ทนทาน และหายากมาก แร่พวกนี้สามารถแบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือเพชรและพลอยครับ แร่ที่ขาดแล้วฉันจะตาย เพราะยังหาสิ่งอื่นมาทดแทนไม่ได้ นั่นคือ แร่เชื้อเพลิง แร่พวกนี้เกิดจากการทับถมตัวของสิ่งมีชีวิต จนสลายตัวและเกิดปฏิกิริยานับล้านปี จนกลายเป็นเชื้อเพลิงธรรมชาติที่เรารู้จักกันดีก็คือถ่านหิน น้ำมันดิบ และก๊าซเชื้อเพลิง ก็ใช่ว่าประเทศไทยเราจะไม่มีแหล่งปิโตรเลียมมาเลยนะครับ ก็มีอยู่บ้างทั้งบนบกและในอ่าวไทย แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงต้องมองหาพลังงานอื่นมาทดแทนแร่เชื้อเพลิง ที่นับวันก็ยิ่งจะหมดไปจากโลกนี้แล้วล่ะครับ
แร่ดีบุกเคยเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่ 4 ของประเทศไทย รองจากข้าว ไม้สัก ยางพารา ในช่วงพุทธศักราช 2510 ถึง 2515
ก็เป็นเพราะขุมทรัพย์ใต้พิภพยังมีความสำคัญต่อมนุษยชาติ ดังนั้นสิ่งสำคัญของการใช้ประโยชน์จากมันก็คือ การใช้อย่างคุ้มค่า เพราะกว่าที่ทรัพยากรเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาเหมือนเดิมนั้น ใช้เวลานานมากเลยล่ะครับ